มาครับผม มาเบิ่งวิธีสับ ไอ้นั่นกันเนาะอันนี้ไก่ที่เอาไปหนีบใส่ไม้ใส่ไม้ปิ้งไก่เลยครับผม ดูเลยอันแรกนะครับ มีดเนาะ เอาแหกขาตรงนี้มันก่อนครับมาเบิ่งใกล้ๆนะเห็นนะ ขาตรงนี้มันก่อน ปั๊บ เอากรีดเข้าไปแบบนี้ครับ ไก่นี่คือไก่ที่เรา ล้วงข้างในมาแล้วด้วยครับแล้วก็กรีดฝั่งนี้ เดี๋ยวเห็ดซ่าๆด้วย กรีดฝั่งนี้ ปุ๊บ เอามีดกดเข้าไปก่อนครับ ปุ๊บ แล้วเราก็ดึง ดึงหลังมันขึ้นมาเนาะ เราหักเลย หักไก่มันก็จะหักประมาณนี้ ปั๊บ เราก็ตัดเลย ชึบเราจะได้ชิ้นส่วนสอง สองชิ้นแบบนี้นะครับเนาะ เราก็สับเลย นี่สับครึ่งเลยครับ ปั๊บ แล้วเบิ่งใกล้ๆมันจะอีกแบบหนึ่ง สับครึ่งปุ๊บมันจะมีล็อกของมันอยู่ครับตรงนี้ เอามีดเอาดันเข้าไป ปุ๊บ เราแหวกออกมา กด มันจะพากระดูกไป มันจะแบะแบบนี้ครับผม นี่เลย ลักษณะแบบนี้ปั๊บแล้วเราก็ กรีดกรีดบนครับกรีดตรงนี้ ตรง น่องมันนี่นะครับ กรีดไปปุ๊บ เราก็จะเอามือเลาะนิดนึงเอามือจับนิดนึง ปุ๊บ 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 นี่ครับส่วนขา เราก็ ตัดตรงเอ็นมันครับ ปั๊บ นี่แบบนี้ เวลาเราไปปิ้งมันก็จะประมาณนี้ หนีบใช้ไม้จินตนาการออกนะครับ ประมาณนี้
เอาไม่เนี่ยบ่
บ่บ่บ่มีไม้ยาวในแบบเดียวกันครับผม อันนี้ขาที่สอง เอาก็มีดกดเข้าไป
ไอ้แบบเร็วเนี่ย
ปั๊บ มันจะกรีดตรงน่องมันด้วยกันครับ ปุ๊บ มันจะแผ่ออกมาแบบนี้ไก่มันจะสุกง่ายครับแบบนี้แล้วเราก็ ปุ๊บ นะ โอเค มาเบิ่งตรงปีกมันครับมัน นี่ครับจะเป็นร่องอกมันอยู่ครับผมเอาปาดมันจะคอลงมาเลย ปุ๊บ ขีดลงมาแบบนี้ก่อนครับมันจะเป็นแบบนี้ เรามีซ้ำลงไปแบบนี้ครับฟับ มันก็จะแบะออกมาแบบนี้เนาะ นะ ประมาณนี้ เราก็ซับคอครับ ซับคอมันดอกตัดหัว ซับครึ่ง มาครับมาเบิ่งใกล้ๆไปนี่มันจะยากตรงนี้ เราก็ ซับตรงนี้ เนี่ยครับลงเลย ปุ๊บสองชิ้น เราก็ทีนี้ตรงแผ่ นะครับ ชึบ หนึ่ง สอง จะประมาณนี้แหละครับผม เราก็หนีบใส่ไม้ ไม้ก็หนีบตรงนี้เลย โอเคอันนี้ก็แบบเดียวกัน ซ้ำย้อน ชุบ วับ ครับสวยงาม นี่เราก็ตัดออกซะ ปุ๊บ นะครับเราไปหนีบปิ้งแล้วก็เอาไม้หนีบใส่นี่นะครับ ตัวแรก ตัวที่สอง ที่พี่ขอมาเนาะ ผมว่ามันบ่มีอย่างหลายเลยพี่ มาตัดปีกออก ตัดปีก เท่าที่ผมเบิ่งนะตัดปีกใช่ไหม ชุบ แล้วก็ตัดตีน นะครับ ปุ๊บ ชุบ แล้วก็ผ่าเนื้อเลยครับ ตัวที่พี่ นี่ครับผม ซับเลยเขาจะซับไม่ขาดนะครับ วับ เท่าที่ เอานะเอากระซับคอครับ ปุ๊บ นี่หรือเปล่าที่พี่ขอมาแบบนี้หรือเปล่า แบบนี้แหละครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นเครื่องใน โอ้ ตีน เนาะ ครับผม แบบนี้หรือเปล่า ครับผมคลิปนี้ฝากไว้สำนี้แหละครับ มาสอนแบบสองวิธี อันนี้น่าจะเป็นไก่เหมือนไก่ อันนั้นหรือเปล่า
ไก่วิเชียร
เออไก่วิเชียรหรือเปล่า ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับก็สิประมาณนี้ครับผม โอเคครับเดี๋ยวเก็บก่อนครับผม
สวัสดีครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ